สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับช่องแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ วันนี้ก็มาพ้อกับน้องสมเนาะ พอดีมาแลกเปลี่ยนนะคะสำหรับแม่พันธุ์แพะนะคะ พอดีแข้งขาอ่อนแรงนะคะหลังจากที่คลอดลูกแล้วนะคะบวกกับเป็นพยาธิด้วยนะคะ อ่า คลอดได้มือนี้มือที่สามแล้วค่ะ ส่วนลูกนี่กะ อ่า บ่ได้กินนมแม่นะคะ น้องสมสีใส่วิธีก็คือมือแรกที่เขาคลอดเนาะก็คือ ตัวแม่เนี่ยค่ะเฮาให้ยาออกซิโทซินนะคะยาบำรุงนะคะ เป็นยาบำรุงแล้วก็ ยาแก้อักเสบนะคะ อืม แล้วก็ส่วนลูกๆเนี่ยอันดับแรกนะคะก็คือน้องสมนี่บีบนมเหลืองนะคะจากแม่นะคะให้เขากินนะคะให้ลูกๆกินนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ตามด้วยอ่านมพอดีมีแม่พันธุ์แพะนะคะรอบที่แล้วนะคะลูกตายตัวหนึ่งนะคะก็เลยได้อันนมจากนั้นประมาณสองขวดมาป้อนนะคะนมจากแม่พันธุ์ตัวที่แล้วเราแช่ช่องฟิตไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะน้องสมก็สิ ให้เป็นโฟโมสนะคะโฟโมสรสจืดนะคะตัวโอเมก้าโอเมก้านะคะ นี่ก็ก่อนสิไปเฮ็ดงานนะคะกะ ยามเช้านะคะกะสิมีกิจกรรมก็คือยกแม่แพะขึ้นยามเช้าเที่ยงแลงนะคะก็คือให้เขาได้ได้อันนี้ ได้ได้ได้ออกกำลังกายได้มีการเคลื่อนไหวนะคะว่าสั่นมันมันสิย่างบ่ได้นะคะ แล้วก็ยาที่ใส่นะคะมื้อแรกเขาใส่ยาบำรุงเนาะบำรุงบำรุงอักเสบนะคะครั้งที่สองนะคะอ่ามื้อที่สองนะคะเมื่อวานนี้น้องสมใส่ไอโตอ่า ยา จะมี ไอโบแม็กเอฟนะคะเนื่องจากเบิ่งตามโตเรามีเห็บมีอีหยังนำนะคะเป็นเป็นเหมือนพยาธิภายนอกนะคะ อ่าแต่ตัวกรอกตัวเรียกว่ามีโซเนี่ยให้เฮ็ดก่อนหน้าที่แม่เขาจะจะคลอดนะคะพอดีเจอพยาธิภายนอกด้วยก็เลยใส่ไอโบแม็กเอฟลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวยาบำรุงนะคะ เพราะว่าแม่เขายางบ่ได้เนาะก็ต้องให้บำรุงไปนำนะคะ ส่วนวันนี้เช้านี้นะคะวันที่สามนะคะก็คือจะใส่เป็นตัวไอ ใส่ยา บำรุงนะคะแล้วก็แคลเซียมน้ำนะคะ ใส่ให้แล้วนะคะแล้วก็ปล่อยยกจังสีประมาณสัก เท่าที่เฮ็ดได้นะคะก็คือเวลาจำกัดเนาะเพราะว่าน้องสมต้องรีบไปแต่งตัวเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดกิจกรรมนะคะไปเฮ็ดงานตอนเช้านะคะอยู่เทศบาลนะคะส่วนตอนเที่ยงนะคะสมกับสีมายกขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะยกแม่แพะขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็มาเบิ่งน้องๆนะคะในขอก็เป็นจังไดแน่นะคะ นี่แหละ เคสแม่แพะนะคะพยายามรักษาดูแลกันอยู่นะคะส่วนอาการแข้งขาอ่อนแรงนะคะตัวนี้ก็เป็นการรักษาที่ประสบการณ์ที่ผ่านมากะ ประมาณสามเดือนนะคะ บักแชมรอบที่แล้วก็เกือบสี่เดือนนะคะตัวแข้งขาอ่อนแรงจากพยาธินะคะ นี่เป็นคลิปแลกเปลี่ยนนะคะ เกษตรกรทุกท่านนะคะอ่าส่งสมก็คือจากประสบการณ์เนาะว่าสมใส่วิธีนี้เราแผลมันหายนะคะ อ่าหลายคนถามว่าแพะแข้งขาอ่อนแรงจากพยาธิได้ไหมนะคะกะตัวที่แล้วกะตอนแรกคิดว่าขาดแคลเซียมเฉียบพลันกะเปิดเบิง ใส่บำรุงแล้วบ่หายเนาะเปิดเบิ่งโตอุพยาธิหลายเบิ่งเบิ่งหนังตาสีเสี้ยวนู่นนี่นั่นนะคะเขตของการเบิ่งพยาธิเบื้องต้นนะคะพยาธิเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะเป็นอย่างมากนะคะต้องให้ความ ดูแลนิดนึงนะคะส่วนเด็กๆนี่กับมื้อนี้กินอันโฟร์โมสไปแล้วนะคะ อันตัวละกองนะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยแวะมาดูใหม่ไปละน้องสมไปแต่งตัวอาบน้ำไปโรงเรียนก่อนเอ้ยไปโรงเรียนมาสั่นไปเฮ็ดงานก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ้าบ๊ายบายจ้า